สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับ พบกันเช่นเคยครับ ทุกวัน 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะครับ พี่น้อง กับรายการธานินท์กาแฟสะเดิดนะครับ พี่น้อง เช่นเคยครับ เช้านี้วันพฤหัสนะครับ ที่ 7 มีนาคม พ.ศ. 2567 นะครับ พี่น้อง กาแฟสะเดิดนะครับ ทุกเช้าครับ เจอกันแล้วก็ปลาร้าแซ่บปากแดงนะครับ กาแฟสะเดิดนะครับ หนึ่งกล่องมีอยู่ 15 ซองนะครับ สมุนไพร 29 ชนิดนะครับ ก็ยังไงก็ฝากผลงานของกาแฟสะเดิดนะครับ นี่ครับ หนึ่งกล่องเป็นอย่างนี้นะครับ กล่องนะ 15 ซองครับ ครับ พี่น้องครับ สำหรับเช้านี้นะครับ คงเช่นเคยนะครับ สำหรับหมอลำในไอดอลนะครับ หรือว่าหมอลำในดวงใจนะครับ สำหรับผมคนหนึ่งก็แล้วกันนะครับ คือฝากใจ ให้กำลังใจสำหรับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยครับ เมื่อคืนนี้เล่นอยู่ที่ไหนเอ่ย บอกแล้วไง ศรีสะเกษไม่ทำให้ผิดหวังครับพี่น้อง โอ้โห อายะ อายะเลยนะครับ สุดยอดนะครับ อันนี้แหละครับเรียกว่าศรีสะเกษเพชรบ้านแพงของแท้นะครับ เต็มพื้นที่อายะนะครับ สำหรับการแสดงเมื่อคืนนี้นะครับ ที่ผ่านมานะครับ วันที่ 6 มีนาคมนะครับ ที่ผ่านมาห้วยทับทันนะครับ ห้วยทับทันศรีสะเกษ เอาละพี่น้องครับ วันนี้วันที่ 7 มีนาคม 67 นะครับ พี่น้องเจอกันที่ไหนเอ่ยนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับ พี่น้องที่อำเภอโนนนารายณ์นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ สุรินทร์เนอร์ สุรินทร์นะครับ พี่น้องก็ไปให้กำลังใจกันนะครับ ต่อด้วย หลังจากวันนี้นะครับ เจอกันอีกวันที่ 8 นะครับ ยโสธร วันที่ 9 ก็ยโสธรนะครับ ยโสธร 2 วันซ้อนนะครับ มา 8 กับ 9 มีนาคมนะครับ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว แมวล่ามาแล้วครับ พี่น้อง วันที่ 10 นะครับ มีนาคม 67 นะครับ จะเจอกันกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่อำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ นี่ละขอนแก่นมาแล้วครับพี่น้อง ขอนแก่นมาแล้วนะครับ วันที่ 11 ครับ วัดสามโพธิ์คำนะครับ บ้านโพนแพง พี่น้อง บ้านโพนแพงนะครับ ตำบล ปุ่มแกนะครับอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับนครพนมมาแล้วครับนครพนม มาแล้วมาแล้วนะครับ ครับเอา11 12 11ผ่านไปนะครับนครพนมมา12 13นี่ โอ้โห ยัง ก็เหนียวแน่นนะครับสำหรับอุดรนะครับอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อสองมือซ้อนนะครับ วันที่12 13นะครับพบเจอกันที่ วันที่12นะครับอำเภอประจักษ์ศิลปาคมอุดรธานีนะครับแล้วก็วันที่13นะครับเจอกันที่อำเภอกุมภวาปีพี่น้องอุดรนะครับเมืองลิงนะครับอำเภอ กุมภวาปีครับพี่น้องครับก็ พอคร่าวๆสังเขปนะครับคันไล่มืดเดือนพี่น้องอาจจะจำไม่ได้นะครับพี่น้องก็เอา ให้พอสังเขปนะครับเอาผ่านไปครับกับเรื่องพยากรณ์อากาศนะครับ กับเรื่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเรามาถึงบรรยากาศของ อะไรนะฮะ พยากรณ์อากาศนะครับวันนี้ วันที่7ครับวันที่8นี่พยากรณ์อากาศฟันธงมาแล้วครับพายุโซนร้อน มาแน่นอนพี่น้อง ระวังเด้อพี่น้องเด้อพายุโซนร้อน บอกข่าวเล่าแจ้งกันนะครับ ว่า มาแน่นอนนะครับพี่น้องยังไงก็ กินน้ำสักนิดนึงครับเพราะ เสียงแหบแห้งนิดนึงครับ พายุโซนร้อนครับพี่น้องคือพายุโซนร้อนนี่คือเป็นพายุที่ มีความรุนแรง นะครับทั้ง ลูกเห็บ ตกบักเห็บตกนะครับพี่น้องแล้วก็ลมกระโชกแรงคือพายุโซนร้อนนี่คือเป็นพายุที่มาไวไปไวครับแป๊บเดียวแต่ว่า ความร้อนแรงความ เขาเรียกว่าความรุนแรงนะครับมันจะแบบ โอ้ มีศักยภาพกว่าพายุ ธรรมดา ทั่วไปนะครับพี่น้องอย่าชะล่าใจกันแล้วกันนะครับนี่เป็นคำเตือนจาก พยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมนะครับ ก็แจ้งเตือนกันมาก็บอกต่อกันไปนะครับพี่น้อง ในเรื่องของพายุ ที่จะเข้ามาโหมกระหน่ำ นะครับในช่วง วันที่8ถึง11มีนาคมนะครับพี่น้องยังไงก็ ดูแล สุขภาพ แล้วว่าดูแล safety zone ความปลอดภัยนะครับ พยายามอย่าไปใกล้นะครับต้นไม้ใหญ่นะครับอยู่กร่มนะครับ มีโอกาส เจอพายุ ลมแรง ต้นไม้ หักโค่น ล้มลงมาได้นะครับพี่น้องยังไงก็ คือว่าละครับพี่น้องยังไงก็ ยังไงก็สู้บักม่วงยำบ่ได้พี่น้อง <laughs> นะครับ กินแซ่บๆ ให้พี่น้องเบิ่ง อื้อหือ ยำมะม่วงกับพี่น้อง คือใส่ปลาร้าแซ่บปากแดง ผมเป็นคนชอบกินมะม่วงของเปรี้ยวๆ นะครับ กินแต่เช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร บางท่านก็จะกินแต่ค่ำคืนนะครับ เรา ใส่พริกไม่เยอะครับ นิดเดียว แต่ว่าเผ็ดเหมือนกันนะครับ ก็ขออภัยนะครับพี่น้อง ขอกินแบบนี้ให้พี่น้องดูแล้ว อาจจะเปรี้ยวปากน้ำลายสอตามนะครับ ก็ขออนุญาตครับ ก็ช่องธานินท์กาแฟสะเดิดนะครับ ก็จะมีสองข่าวๆ นะครับ ที่ให้พี่น้องได้ติดตามรับทราบนะครับ ความเป็นไปเป็นมาของคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็พยากรณ์อากาศนะครับ เดี๋ยววันหน้าๆ นะครับ คลิปหน้าๆ อาจจะเพิ่มเติมเรื่องข่าวกีฬามั่ง ข่าว แต่ว่าข่าวครับที่ได้ทราบมาข้อมูลนะครับ ก็พยายามศึกษาข้อมูลมาถ่ายทอดให้พี่น้อง FC ในช่องธานินท์กาแฟสะเดิดนะครับ ได้รับทราบรับรู้นะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่องธานินท์กาแฟสะเดิดนะครับ พี่น้อง พี่น้องท่านใดนะครับ ดูคลิปนี้แล้วก็สาธุนะครับ ขอพรปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ให้พี่น้องร่ำๆ รวยๆ นะครับ มีความสุขความเจริญ และคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง สมหวัง สมดังความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ทุกท่านครับ สวัสดีครับ สาวยโสธรนะครับ